ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom โรงเรียนที่จะพาทุกท่านก้าวสู่ความรู้ และทักษะกระบวนการแห่งอนาคต ล้ำหน้าทางความคิดในยุคดิจิทัล เปิดกว้างทุกการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ ด้วยภูมิทัศน์บรรยากาศของโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom ตั้งอยู่ที่เลขที่ 212 หมู่ 1 ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย มีเขตบริการในอำเภอเวียงป่าเป้า และอำเภอแม่สวย อักษรย่อ วปค สีประจำโรงเรียน สีม่วง ขาว สีม่วงหมายถึงปัญญาเลิศ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ เรียบร้อย ใฝ่ดี มีคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ บริหารงานโดยฝ่ายบริหารที่มากด้วยความสามารถ ท่านผู้อำนวยการไกร ธรรมากาศ ท่านรองผู้อำนวยการเจนณรงค์ วงศ์แสนศรี ท่านรองผู้อำนวยการภูมิประสิทธิ์ ชัยบาน ท่านรองผู้อำนวยการกฤษณะ จักรอินตะ โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom แบ่งการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานวิชาการ นำโดยคุณครูสมหมาย กำทอง กลุ่มงานบริหารทั่วไป นำโดยคุณครูวรวิทย์ คำหลวง กลุ่มงานนโยบายและแผน นำโดยคุณครูนุสรา เทียนประดิษฐ์ กลุ่มงานกิจการนักเรียน นำโดยคุณครูจิรวัฒน์ แก่นเรนู กลุ่มงานอำนวยการ นำโดยคุณครูอำพร ชัยศิลป์บุญ โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล จัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 เป็นพลโลกที่มีคุณภาพ ดำรงตนบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการการทำงาน โดยใช้นวัตกรรม WPK Team 5G Model โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,315 คน คณะผู้บริหารจำนวน 4 ท่าน ข้าราชการครูจำนวน 58 ท่าน ข้าราชการครูช่วยราชการจำนวน 2 ท่าน พนักงานราชการจำนวน 1 ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 ท่าน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 ท่าน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 14 ท่าน รวมจำนวนคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 83 ท่าน โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้บรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม มีภูมิทัศน์สวยงาม สดใส สะอาด ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ภูมิทัศน์สวยเด่นเป็นสง่า มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่ครบครัน มีการปรับปรุงและพัฒนาห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่ทันสมัยตลอดเวลา ประกอบด้วยอาคารเรียนจำนวน 3 หลัง อาคารโรงฝึกงานจำนวน 2 หลัง ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก อาคารหอศิลป์ศิษย์เก่า ห้องศิลปะ ห้องแนะแนวที่ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ห้องพยาบาล อาคารหอประชุม ห้องพลังงานทดแทน โรงอาหารที่สะอาดตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ตรงตามหลักสูตรแกนกลาง และบริบทของสถานศึกษา สู่การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนที่เหมาะสม ด้วยเทคนิคและรูปแบบการสอนที่หลากหลาย น่าสนใจ ทันสมัย ด้วยสื่อดิจิทัล โดยมีการเปิดหลักสูตร แผนการเรียน และโครงการที่เหมาะสม น่าสนใจ ตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียนดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรห้องเรียน Talent มุ่งเน้นทักษะทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้น จุดประกายทางความคิด การคำนวณ การสืบเสาะหาด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ การสร้างสรรค์นวัตกรรม เตรียมพร้อมสู่การศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มุ่งเน้นทักษะกระบวนการการคิดทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้น ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย แผนการเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจ
Shop.
Carrot 1 kilo. Oh, 1 kilo of carrot. She has only one, only one carrot.
แผนการเรียนภาษาจีนธุรกิจ
准备好，请坐。
แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ
どれですか？買い物しては何ですか？いいえ、違います。いいえ、いいえ、違います。
แผนการเรียนภาษาไทย สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม แผนการเรียนพละศึกษา นอกจากแผนการเรียนที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการแล้ว ยังมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา และเสริมสร้างทักษะกระบวนการ และเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ หน่วยงานภายนอก และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง การส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่มุ่งให้ผู้เรียนเป็นคนดี และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย ให้ผู้เรียนเกิดความสุข จนมีผลสัมฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้น และสามารถศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยชั้นนำ ทั้งภาครัฐและเอกชน หรือต่อยอดในการประกอบอาชีพที่ดีแล้วนั้น โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom ของเรายังได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสมาคมผู้ปกครองและครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท. ประจำปีการศึกษา 2565 ในระดับดีมาก จาก สสวท รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธต้นแบบระดับภาคสงฆ์ที่ 6 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ในฐานะประธานการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ พื้นที่ภาคสงฆ์ที่ 6 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 2 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผลงานของนักเรียน นายณัฐพงษ์ กันทิเลิศ ได้รับรางวัลประเภทเด็กและเยาวชนดีเด่นจังหวัดเชียงราย ประจำปีพุทธศักราช 2566 สาขาพัฒนาเยาวชน บำเพ็ญประโยชน์ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากจังหวัดเชียงราย นางสาวพัชรภา ตากา ได้รับรางวัลประเภทเด็กและเยาวชนดีเด่น จังหวัดเชียงราย ประจำปีพุทธศักราช 2566 สาขาดนตรี ศิลปะและวัฒนธรรม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากจังหวัดเชียงราย นางสาวธนพร อินทใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในการเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ในการมุ่งมั่นสร้างคุณประโยชน์ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุน ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืน จากโครงการสมาชิกวุฒิสภา พบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน นายรัฐภูมิ แก้วคำแดง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา นักเรียนแห่งชาติ และได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนแข่งขันในระดับประเทศ เด็กชายพชรพล ใหม่ยานิต และเด็กชายพลพล โยนิต ได้รับรางวัลเหรียญเงิน โครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาวภาวิตรา ประภักปัญญา ได้รับทุนการศึกษาจากรัฐบาลจีน โครงการเส้นทางสายไหม CSC Type B ทุนแบบเต็มจำนวน ตลอดระยะเวลา 4 ปีการศึกษา คณะการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเหอเป่ย Hebei University of Technology นางสาวณัฐการ ศักดิ์เจริญชัยกุล ได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัย โครงการนักเรียนเรียนดีเด่น ทุนค่าเล่าเรียน และค่าที่พัก ค่าครองชีพ ตลอดระยะเวลา 4 ปีการศึกษา คณะภาษาจีนและวรรณคดี มหาวิทยาลัยกวางโจว Guangzhou University รางวัลคณะครู นายภาคภูมิ มณีวรรณ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดส์ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการช่วยเหลือนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวมาธวดี คงธนเชา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดส์ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายจักริด อินเปีย ได้รับรางวัลครูดีวิทยาศาสตร์เด่น ประจำปีการศึกษา 2566 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จากรางวัลการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย สรุปผลได้ดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทองจำนวน 76 รายการ รางวัลระดับเหรียญเงินจำนวน 18 รายการ รางวัลระดับเหรียญทองแดงจำนวน 5 รายการ เกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นเลือดม่วงขาว โรงเรียน Wiangpapao Wittayakhom บริหารจัดการมุ่งสู่คุณภาพ การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School โดยไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนา ร่วมมือกับองค์กร ชุมชน สร้างเครือข่ายทางการศึกษา ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ทันสมัยในยุคดิจิทัล พัฒนาการเรียนการสอนให้หลากหลาย ทันสมัย ก้าวไกลเทคโนโลยี มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ ล้ำหน้าทางความคิด ผสานควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันดี ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ดูแลเอาใจใส่ด้วยระบบกระบวนการที่มีคุณภาพ บริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน บนพื้นฐานแห่งความรัก ความเมตตา ความเอาใจใส่ เพื่อผู้เรียนจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เพียบพร้อมด้านปัญญา คุณธรรม จริยธรรม และก้าวสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ